สวัสดีค่ะ ดิฉันเจศินีจันเจนจบ
ผมสิปกรณ์ชัยต่อมครับ
พวกเรานักข่าวเยาวชนพลังดีค่ะ
และวันนี้พวกเราอยู่ที่หอประชุมเสนาปฏิพัทธ์ที่กรมยุทธศึกษาทหารบกครับ
ในวันนี้สมาคมนักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาติ ได้จัดงานอบรมหลักสูตรนักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาติ รุ่นที่ 75 ขึ้นค่ะ
บรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันครับ โดยมีอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 20 ของประเทศไทย ท่านชวนหลีกภัย ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงาน และเป็นผู้บรรยายในเรื่องหลักธรรมาภิบาลของผู้บริหารครับ
ธรรมาภิบาลความหมายก็คือการทำอะไรที่ ดีที่ถูกต้องตรงไปตรงมา เช่นการเคารพกฎเกณฑ์กติกา เช่นการที่เราเป็นคนที่อยู่ในสังคมด้วยการมีคุณธรรมไม่เอาเปรียบคนอื่น
โดยการจัดงานอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความสัมพันธ์เครือข่ายนักธุรกิจระดับผู้บริหาร สร้างนักจิตอาสาร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ กับองค์กรภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานของรัฐ เพื่อสร้างทัศนคติ มุมมอง เกี่ยวกับความมั่นคง ตั้งแต่ระดับครอบครัว การงาน สังคม จนถึงประเทศชาติค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยค่ะ ท่านชวนหลีกภัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมอยากจะถามท่านว่าท่านคิดว่าเยาวชนอย่างผม หรือว่าอีกหลายๆคนเนี่ยครับเราสามารถเอาความคิดนี้ไปสามารถปรับใช้กับชีวิตประจำวันอย่างไรได้บ้างครับผม
ทุกคนก็มี อิสระภายใต้กฎหมาย เพราะว่าเราอยากทำอะไรเราก็มีสิทธิ์เพราะเราเป็น คนในระบอบประชาธิปไตยแต่ว่าในระบบประชาธิปไตยนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือกฎเกณฑ์กติกาไม่งั้นสังคมก็อยู่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราใช้โอกาสที่เราเป็นเยาวชนสามารถเรียนรู้ได้นะครับพยายามเรียนรู้ศึกษาความรู้ต่างๆแล้วเอาความรู้นี้ไปใช้ได้จริงพูดง่ายๆคือความรู้เนี่ยสอดเป็นอย่างที่ดีทั้งสิ้นนะครับแต่ว่ามีสักกี่คนที่ปฏิบัติได้อันนั้นจะเป็นภาคปฏิบัติก็เลยแนะนำว่าในภาคปฏิบัติจริงๆเนี่ยต้องนำไปปฏิบัติให้ได้
และลำดับต่อไปเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของผู้เข้าอบรมในครั้งนี้กันครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อวิรพัฒน์เทพา ประธานฝ่ายกิจกรรม เป็นประธานจัดงานเลี้ยงรับน้องรุ่น 75 ในค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะอยากจะสัมภาษณ์ท่านว่า ท่านคิดว่าตัวท่านนะคะ แล้วก็องค์กรนะคะ จะสามารถช่วยพัฒนาชาติได้อย่างไรบ้างคะ
การพัฒนาชาติ มันเป็นหน้าที่ของพลเมืองไทยอยู่แล้วครับ แล้วก็องค์กร ของสมาคมนักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาติ ก็เป็นองค์กรหนึ่งที่ก่อตั้งขึ้นมา เพื่อการต่อจิ๊กซอว์ให้กับสังคม ลดช่องว่างทางสังคมนะครับ
และในวันนี้นะคะ พวกเราทั้งคู่ก็ต้องขอขอบคุณท่านชวนหลีกภัยค่ะ ที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับหลักธรรมาภิบาลของผู้บริหารในวันนี้ค่ะ
และเรายังได้รับแนวทางในการนำความรู้นี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอีกด้วยครับ
ในวันนี้พวกเราทั้งคู่ต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ